ขอบพระคุณมากค่ะ ที่ให้ความเมตตากรุณา Tarottt Horo Channel ช่วยกด Subscribe หรือกดติดตามกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือน เพื่อรับชมวิดีโอคลิปใหม่ๆของทุกเดือน และขอขอบพระคุณมากค่ะ ที่ให้ความสนใจให้เกียรติมาเป็นเพื่อนกันในโซเชียลแอปพลิเคชันทั้ง Facebook และ LINE ด้วย ทีมงานและอาจารย์ซาบซึ้งในน้ำใจทุกท่านมากๆค่ะ เนื้อหาของวิดีโอคลิปนี้เป็นการแสดงทักษะการอ่านและตีความหมายของไพ่ทาโรต์หรือไพ่ทาโร่เพื่อบอกเล่าเรื่องราวสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น โดยเน้นการวิเคราะห์ปมปัญหา พร้อมเสนอแนะแนวทางแก้ไขปัญหา ด้วยจิตวิทยาและปรัชญาตามความหมายของไพ่ทาโรต์หรือไพ่ทาโร่บนพื้นฐานการดำรงชีวิตจริงค่ะ ดังนั้นหากคุณผู้ชมท่านใดกำลังเผชิญอุปสรรคปัญหาในชีวิต อาจารย์หวังอย่างยิ่งว่า เนื้อหาจากความหมายของไพ่ทาโรต์หรือไพ่ทาโร่จะเป็นประโยชน์ให้ท่านใช้เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาได้บ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ คุณผู้ชมคะ วันนี้อาจารย์มาอยู่เป็นเพื่อน คุณผู้ชมที่เปิดใจรับผลงานอาจารย์ จริงอยู่แม้ว่าเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่หากเรามีทัศนคติมุมมองด้านบวกเหมือนกัน เท่านี้เราก็เป็นกัลยาณมิตรกันได้ อาจารย์จะอยู่ข้างๆ คอยเข้าใจ คอยปลอบใจ และให้กำลังใจทุกท่าน อาจารย์ระลึกเสมอว่า ทุกท่านเป็นคนเก่งของอาจารย์นะคะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ราศีเมษคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 14 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคมค่ะ คุณผู้ชมคะ อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดวิดีโอคลิปใหม่ๆของทุกเดือนนะคะ และไพ่โรแมนติกทาโรต์ประจำเดือนพฤษภาคม ปีพ.ศ. 2565 ของชาวราศีเมษได้แก่ Five of Pentacles, Queen of Chalices, Two of Chalices, Ten of Wands, The Tower, King of Chalices, The Hermit, Eight of Swords, The Magician, Justice and Five of Chalices เอาละชาวราศีเมษคะ มาดูความหมายของไพ่โรแมนติกทาโรต์จะมาบอกเล่าเรื่องราวปมปัญหาในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษเรื่องมีอยู่ว่า ในช่วงนี้ถ้าชาวราศีเมษคนใด ยับยั้งชั่งใจไม่ได้ ขาดสติกดอารมณ์ข่มความรู้สึกโกรธโมโหคนรักไม่ได้ จึงพลั้งเผลอมีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกับคนรัก เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต ทั้งคู่เกิดบาดหมางใจกัน แทบมองหน้ากันไม่ติด ไม่สนิทใจต่อกัน ก็เลยทำให้ต่างคนต่างอยู่ อวดดีนัก ปากดีนัก ทำเป็นเก่ง คนเก่งก็ต้องอยู่ได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องมาพึ่งพาฉัน ในช่วงที่ทะเลาะเบาะแว้ง บางทีอาจลั่นวาจาขอเลิกด้วยซ้ำไป เพราะในตอนนั้นเราโกรธกันจริงๆ แล้วก็ทนกันไม่ได้แล้วด้วย จึงผลักไสให้สถานการณ์มันรุนแรงมากขึ้น ด้วยการบอกเลิกไปซะ แต่พอสงครามสิ้นสุดลง เราเริ่มได้สติฉุดคิดขึ้นได้ว่า จริงๆแล้วเรายังไม่พร้อมที่จะร้างลาเลิกรา เหตุผลที่ยังไม่พร้อมขึ้นอยู่กับความจำเป็นในการดำรงชีวิตของชาวราศีเมษแต่ละคนนะคะ ยกเว้นชาวราศีเมษที่ได้ตัดสินใจจบสิ้นสุดความสัมพันธ์ ก่อนที่จะมาชมวิดีโอคลิปนี้ ก็ไม่เข้าข่ายความหมายของไพ่ในเดือนพฤษภาคมนี้ ปล่อยให้เป็นเรื่องราวของชาวราศีเมษที่ยังไม่พร้อมร้างลาเลิกรา เอาละถ้าคุณตกผลึกในใจได้ว่ายังไม่อยากเลิก แน่นอนคุณต้องพยายามกอบกู้ เอาความสัมพันธ์ที่พังกลับคืนมาให้ได้ สิ่งแรกที่คุณคิดได้ในตอนนี้ คืออย่าสร้างปัญหาเพิ่ม คุณจะต้องนิ่งสงบให้มากที่สุด แม้ว่าภายในใจลึกๆ ยังโกรธโมโหคนรักอยู่เหมือนเดิม แต่ที่คุณสงบนิ่งได้ก็เพราะว่าคุณเริ่มมีสติ ในเมื่อว่าคุณยังไม่ต้องการร้างลาเลิกรา เตือนตัวเองว่าก็อย่าได้สร้างปัญหาเพิ่ม นอกจากจะไม่สร้างปัญหาเพิ่มแล้ว คุณยังมีภาระหนักในการกอบกู้เอาความสัมพันธ์กลับคืนมาให้ได้ ซึ่งมันก็ยากมากค่ะ คนรักเขาก็โกรธคุณ จากการที่ทะเลาะเบาะแว้งกันในวันนั้น คงจะด่าเขาไว้มาก เจตนาที่คุณด่าก็เพราะว่าอยากให้คำพูดของคุณไปกระแทกจิตใต้สำนึกของเขาให้ได้ ให้เขาได้รู้ตัวว่าเขาทำร้ายจิตใจคุณแค่ไหน และถ้าหากว่าเขาคิดได้ ก็ขอให้เขากลับตัวกลับใจ ขอให้เราอยู่กันอย่างดีๆเหมือนคู่อื่นเขาบ้างทำได้ไหม เพราะคุณอุตส่าห์เลือกเขาเป็นคู่ชีวิตแล้ว หากว่าชาวราศีเมษยังไม่ต้องการร้างลาเลิกรา คุณจะแสดงให้คนรักได้เห็นอย่างชัดเจนว่าทั้งๆที่คุณโกรธโมโหเขามาก แต่คุณพร้อมที่จะให้อภัยเขา ถ้าคนรักกลับตัวกลับใจได้ ทั้งที่ราศีเมษเป็นธาตุไฟ พื้นฐานอุปนิสัยใจคอ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงปี๊ด และมีภาวะกันเป็นผู้นำสูง แต่ไม่ว่าชาวราศีเมษจะเก่งในเรื่องการงาน เก่งในทักษะการใช้ชีวิตแค่ไหน แต่คุณก็ยอมก้มหัวให้กับคนรัก เมื่อราศีเมษตั้งใจไว้ว่าจะไม่เลิก และยอมเป็นสถานีรัก หรือยอมเป็นของตายให้กับคนรัก ที่ผ่านมาก็ทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างหนักมาแล้ว แต่ก็ยังมีควันหลงปะปลาย บางทีไม่ตั้งใจจะทะเลาะ แต่มันเป็นเหตุการณ์ที่ว่ามันอดใจไม่ได้ค่ะ ก็เลยพลั้งเผลอแบบไพ่หอคอยถล่มใบนี้ ใจจริงไม่อยากทะเลาะ เพราะคุณตกลงใจแล้วว่าจะไม่เลิก ก็เลยกลายเป็นว่าความสัมพันธ์เป็นประเภทว่า 3 วันดี 4 วันทะเลาะค่ะ เผลอสาดอารมณ์ใส่กันเสร็จ พอรู้สึกตัวก็นิ่งเงียบ แล้วกลับไปพูดดีกันใหม่ พยายามกัดฟันฉันยอมอภัยให้ แต่ภายในใจลึกๆยังโกรธโมโห เมื่อความสัมพันธ์เป็นประเภท 3 วันดี 4 วันทะเลาะแบบนี้ไพ่โรแมนติกทาโรต์จึงพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในความรักความสัมพันธ์ว่า ในเมื่อว่าคุณไม่เลิก และแท้จริงคุณอยากใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างดีๆ แน่นอนคุณพยายามคิดหาเหตุผล หาวิธีการแก้ไขว่าทำอย่างไรเราถึงจะอยู่กันอย่างดีๆ โดยการที่คุณย้อนนึกถึงความสัมพันธ์ตั้งแต่แรกเริ่มเรารักกัน และคิดถึงตลอดระยะเวลาคบกันที่เราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมา เราเคยดีต่อกันแบบไหน และเคยร้ายต่อกันแบบไหน คิดหลายๆเรื่องเพื่อหาทางออกที่ดีที่สุด แต่จนแล้วจนรอดก็ยังคิดไม่ได้ สาเหตุที่ยังหาทางออกไม่ได้ก็เพราะว่าเรื่องราวที่เป็นปัญหาบาดหมางใจกัน มันเป็นเรื่องที่ยอมความกันไม่ได้ และถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในชีวิต แม้ว่าคุณผู้ชมจะเกิดราศีเมษเหมือนกัน และมีปัญหาเหมือนกัน แต่พอลงลึกถึงรายละเอียดแล้ว แต่ละคนก็มีปัญหาแตกต่างกันไปค่ะ บางคนก็มีปัญหาเรื่องรักสามเศร้า ที่มาทำลายความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักยังเคลียร์กันไม่ได้ หรือบางคนอาจมีปัญหาเรื่องการเงิน บางคนก็มีปัญหาเรื่องพื้นฐานอุปนิสัยใจคอที่เข้ากันไม่ได้ และปัญหาเปรียบเป็นแผลในใจ รักษาอย่างไรก็ไม่หาย ฉะนั้นความทุกข์ใจอันเบื้องลึกในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษก็คือ ถ้าคุณยังไม่สามารถลบความบาดหมางใจนี้ออกไปจากใจได้ ทุกวันนี้คุณเลยต้องใช้วิธีการปกปิดความรู้สึกเอาไว้ ทั้งที่ภายในใจลึกๆ คุณอยากจะรื้อเอาปัญหานั้นมาสะสางให้จบสิ้นไป แต่มันทำไม่ได้ วิธีเดียวที่คุณจะอยู่กับคนรักต่อไปได้ก็คือ คุณต้องเฝ้าระวังใจตัวเองค่ะ พยายามมีสติสัมปชัญญะให้มากที่สุด กลบเกลื่อนความรู้สึกให้เนียนที่สุด ซึ่งมันก็ยากค่ะ เพราะพื้นฐานอุปนิสัยใจคอของชาวราศีเมษผู้เป็นธาตุไฟ เป็นผู้พิชิตปัญหาก็ว่าได้ ถ้าเปลี่ยนจากเรื่องความรักเป็นเรื่องงาน หรือถ้าเปลี่ยนคนรักเป็นศัตรู ป่านนี้คุณสะสางห้ำหั่น จนเขาหายไปจากชีวิตคุณแล้วค่ะ คุณไม่ปล่อยให้ศัตรูมาลอยนวลให้คุณต้องทุกข์ใจแบบนี้หรอกค่ะ ราศีเมษบางคนก็มาตกม้าตาย เพราะเรื่องความรักนี่แหละ การที่คุณจะเก็บซ่อนความรู้สึก และเก็บเอาปัญหาไปใส่ลิ้นชักไว้ มันขัดแย้งกับความเป็นตัวตนคุณเหลือเกินค่ะ แต่จะทำยังไงได้ คุณยังไม่พร้อมที่จะล้างลาเลิกรา ดังนั้นทุกวันนี้ชาวราศีเมษบางคนจึงตั้ง mindset ชีวิตไว้ว่า แม้ว่าความรักครั้งนี้ สิ่งที่คนรักทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ ผิดหวัง และมักจะบ่นกับตัวเองเสมอว่า ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย แต่ก่อนนี้คุณอุตส่าห์มั่นใจว่าคุณเลือกคนที่ดีแล้ว แต่วันนี้เขาทำให้คุณผิดหวังเสียใจหนักมาก ไม่นึกเลยว่าคุณจะมองคนผิดไป และคุณไม่น่าทุ่มเทใจให้เขามากมายขนาดนี้ แต่เอาล่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ผูกมัดกันไว้ ฉะนั้นคุณเลือกที่จะอยู่กับคนนี้ จะยังคงมีความสัมพันธ์กับคนนี้ต่อไป ด้วยการหันไปมองสิ่งดีๆที่ยังหลงเหลืออยู่ แม้ว่ามันจะหลงเหลืออยู่น้อยนิด แต่คุณก็จะถือเอาสิ่งนี้เป็นแรงบันดาลใจ เป็นกำลังใจให้คุณอยู่กับคนนี้ต่อไป เดี๋ยวเรามาฟังเทพคิวปิดแนะนำเพิ่มเติมนะคะ เทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะแนะนำความรักความสัมพันธ์ให้แก่ชาวราศีเมษว่า คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ชาวราศีเมษ Worth waiting for หากว่าชาวราศีเมษคนใดตัดสินใจแล้วว่ายังไม่ต้องการร้างลาเลิกรา เวลานี้คุณพยายามประคับประคองความสัมพันธ์เอาไว้ แม้ว่าวิธีการประคับประคองความสัมพันธ์ด้วยการยอมคนรักซึ่งขัดแย้งกับความเป็นตัวตนของคุณแต่ขอให้คุณคิดเสียว่าเขาคือคนที่คุณรัก เขาไม่ใช่ศัตรู การที่คุณอ่อนข้อลงให้เขา อาจทำให้คนรักเห็นมุมอ่อนโยนของคุณ มันอาจส่งผลดีให้คนรักมีความรู้สึกว่าน่าอยู่ด้วย เทพคิวปิดมาให้กำลังใจคุณว่า วันข้างหน้าสถานการณ์จะดีขึ้น มันคุ้มค่ากับการรอคอย ชาวราศีเมษเข้มแข็งและอดทนนะคะ และอาจารย์ก็จะอยู่ข้างๆ คอยเอาใจช่วยชาวราศีเมษนะคะราศีเมษคะอาจารย์จะบอกว่าไม่มีคลิปวิดีโอเดือนเมษายนนะ เพราะอาจารย์ไปฉีดวัคซีน เลยต้องพักผ่อนให้ร่างกายแข็งแรง จึงทำงานไม่ทันค่ะ ขอข้ามเป็นวิดีโอคลิปเดือนพฤษภาคมนะคะ เอาละชาวราศีเมษ แล้วเรามาติดตามดูกันใหม่ในเดือนหน้า ว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีเมษในเดือนหน้า และอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ